ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่กุยหลินโรแมนซ์พาร์คนะคะ คลิปนี้นาตาลีจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรับชมละครเวทีกันนะคะ เป็นโชว์ที่อลังการมากเราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าประเทศจีนทำอะไรจะต้องอลังการและ เลิศหรูมากนะคะคุณผู้ชม เราไปรับชมกันค่ะว่าความอลังการนั้นเป็นอย่างไรนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นด้านหน้าของกุยหลินโรแมนซ์พาร์คนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นด้านในนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวที่นี่เยอะมากนะคะ Welcome to the show ยินดีต้อนรับสู่โชว์ของที่โรงละครแห่งนี้นะคะคุณ
一山一幅画，一水一条河，一生一个梦，怕莫错过。一念一株花，一莲一方土，一杯一魂一个传说。一山一幅画。
桂林千古情。
ผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ นี่คือความอลังการที่เป็นโรงละครที่ใหญ่มากๆนะคะ ที่เซอร์ไพรส์สุดเลยก็คือนาตาลีไม่สามารถดึงโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปมาฝากคุณผู้ชมได้ทัน เพราะ เขาเซอร์ไพรส์เราด้วยการใช้สลิงแล้วก็วิ่งไต่ผนังมาแบบหนังจีนวิทยายุทธที่เราเคยรับชมตอนเราเป็นเด็กๆนะคะคุณผู้ชมได้เห็นกับตาค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากชมด้วยตนเองนะคะ ยินดีจัดกรุ๊ปให้คุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ ติดต่อนาตาลีได้เลยที่ WhatsApp 0851135256 นะคะ
OK 了，OK 了，OK OK。这位姐姐啊，作弊。
ที่นี่นะคะจะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเป็น park ใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมเที่ยวในประเทศของตนเอง เพราะค่าใช้จ่ายที่ถูกและประเทศจีนมีแต่พัฒนาแบบ incredible มากๆนะคะ เขาจะมุ่งพัฒนาประชากรของเขาและพัฒนาชาติของเขานะคะ ในขณะที่ทั่วโลกมัวแต่ทะเลาะกันนะคะ แต่จีนเขาฉลาดค่ะ เขาจะพัฒนาคนพัฒนาเทคโนโลยีของเขา นี่คือจุดแข็งของประเทศจีนเลยนะคะ เขาไม่ได้มุ่งที่จะเอาชนะชาติไหนๆ แต่เขามุ่งที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในชาติของเขาให้ดีขึ้นนะคะ และนักท่องเที่ยวก็จะมา hang out กันที่นี่เยอะมากๆค่ะคุณผู้ชม บางช่วงนะคะ และบางร้าน feel แบบเหมือนเดินอยู่ที่ตลาดที่เชียงใหม่เลยนะคะ สินค้าที่เป็นของที่ระลึกก็คล้ายๆที่เชียงใหม่บ้านเราเลยมิน่านะคะที่นักท่องเที่ยวจีนถึงชอบมาเชียงใหม่ค่ะ